สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแกนก็จะมาล้างแก้มกันนะคะ ไข่เลอะบุมแบมตุ้งตั้งตุ้งตั้งไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะน้องแกนก็จะไม่ใส่เยอะค่ะ นี่คือสบู่ล้างหน้านะคะ ทุกคนอย่าติดเลี่ยนนะคะ มันล้างหน้าได้จริงค่ะทุกคน นี่ไปเลย นี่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  ไปเลย ค่ะฟองน้ำนะคะ นี่ค่ะน้ำน้องแกนเป็นฟองน้ำนะคะ วันนี้น้องแกนก็ไม่ค่อย เอาใจยากคนนิดหน่อยค่ะ แค่เห็นแม่ก็ดีใจแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาล้างหน้า กันนะคะ นี่มาล้างนะ นี่เราล้างหน้าอยู่ ล้างหน้า ขวา ล้างหน้าอยู่ค่ะทุกคน เราจะบอกนะคะ ปาโล จะเยิ้มๆหน่อยนะคะทุกคน น้องแก้มขอปิดฝาหน่อยก่อนนะคะไม่ปิดแน่นะคะเดี๋ยว แม่ว่า ไง วันนี้น้องแกนก็จะมาล้างหน้าให้ดูนะคะ น้องแกนก็จะไม่ค่อยสด นี่จะใช้เยอะไปหน่อย <laughs> รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องแกน ทำมันนี้ค่ะทุกคน ก็จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพื่อบำรุงหน้าใสค่ะ ค่ะจะเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะน้องแกนก็ไม่ยอมค่ะ นี่เป็นฟองนม แต่น้องแกนขอไปล้างหน้าสักแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ นี่นะคะ แสบตามากเลยค่ะ นี่นะคะ เอาเสื้อที่ของเรามาเช็ดหน้าก่อน นี่ แบบนี้